งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงกองทุนกองใจนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางบลจ. Asset Plus นะครับ จากคุณสุภสิทธิ์สิทธิสวภาคนะครับ ก็จะมาคุยให้ฟังกันนะครับ ท่านก็จะเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์และกลยุทธ์การลงทุนนะครับของบลจ. Asset Plus มาคุยเรื่อง Digital Asset กันนะครับ สวัสดีครับ คุณสุภสิทธิ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ
ครับ
เอ่อครับผมเอ่อโอเคครับผมภาพภาพรวมนะครับก็เอ่อสำหรับภาพรวมของ
มาเลยครับ
Digital Asset เองนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยตลาดคริปโตนะครับหรือว่า Bitcoin เองก็มีการทำ All time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อช่วงประมาณวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับก็เอ่อสำหรับกองทุน เอส พี Digiblock นะครับก็เป็นกองทุนอีกกองหนึ่งนะครับที่เรามองว่าเอ่อถ้าสมมติว่านักลงทุนนะครับคนไหนเองอยากจะมี exposure นะครับหรือว่าอยากจะ เอ่อจอยเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ Digital Asset นะครับเพราะว่ากองทุน เอส พี Digiblock เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเน้นไปที่เอ่อสินทรัพย์นะครับหรือว่าหุ้นนะครับเป็นหุ้นทั้งหมดเลยนะครับที่เอ่อมีเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับแล้วก็มีเอ่อเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวขึ้นมาของ Bitcoin ครั้งนี้เนี่ยก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าต้องบอกว่าจริงๆเรื่องของ correlation นะครับระหว่างตัวของกองทุนหลักนะครับก็คือตัวของ VanEck เอ่อ Digital Transformation เนี่ยก็คือกองทุนหลักของ Digiblock นะครับก็มี correlation ที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ เอส พี Digiblock เองเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่น่าจะตรงนะครับตรงใจนักลงทุนในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวก Digital Asset นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตก่อนละกันนะครับว่าภาพรวมตลาดนะครับในตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับว่า Bitcoin ก็มีการทำ All time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้เองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ปัจจุบันนะครับถ้าเราดูจากกราฟด้านขวามือเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเอ่อ Bitcoin นะครับถ้าเทียบกับ Altcoin นะครับเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นที่มี market cap ขนาดใหญ่นะครับจะค่อนข้างจะ perform ได้ดีกว่าเอ่อ Digital Asset ที่มีขนาด market cap ขนาดเล็กนะครับก็อันนี้เทียบมาให้ดูฝั่งขวามือนะครับก็จะเห็นได้ว่า Ethereum นะครับ Bitcoin หรือว่าเอ่อ Binance นะครับก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับเหรียญที่อาจจะเล็กกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนิดนึงในช่วงณปัจจุบันนะครับก็อาจจะมีนิ่งว่าปัจจุบันเนี่ยคนน่าจะโฟกัสไปที่เหรียญเอ่อ market cap ที่ใหญ่มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Bitcoin Spot นะครับที่เอ่อ approve มาตั้งแต่ช่วงวันที่สิบมกราคมนะครับก็คิดเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนนะครับก็ ถามว่าโมเมนตัมเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันยี่สิบสามทั้งปีนะครับเป็นปีที่ทุกคนนะครับน่าจะเล่นข่าวเรื่องของ Bitcoin Spot Approve นะครับก็แน่นอนว่าตอนนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin Spot ที่วัยรุ่นคริปโตนะครับหรือว่าหลายๆคนมองคือเรามองว่านอกเหนือจากการที่นักลงทุนรายย่อยนะครับหรือว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยที่จะเข้ามาลงทุนผ่าน เอ่อ Bitcoin Spot เนี่ยถ้าอาจจะไม่มีความเชื่อมั่นหรือว่าจะกลัวในเรื่องของการที่จะนำเงินเข้ามาใน Digital Wallet เนี่ยก็สามารถซื้อตรงๆนะครับผ่าน Bitcoin Spot เช่น Grayscale นะครับ BlackRock Fidelity ซึ่งปัจจุบันเป็นยังไงนะปัจจุบันก็ตามชาร์ตเลยนะครับจะเห็นได้ว่าช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเองเนี่ยกองทุนเหล่านี้นะครับไล่ซื้อเอ่อ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแค่ระยะเวลาเพียง สอง เดือนนะครับก็เก็บเหรียญขึ้นไปกว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ supply ทั้งหมดนะครับซึ่งก็ใช้ระยะเวลาแค่ สอง เดือนเท่านั้นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คิดเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน Bitcoin ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบนะครับก็เราก็มองว่านอกจากเรื่องของการ halving เดี๋ยวเราก็จะมีอัปเดตในสไลด์ถัดไปนะครับก็เรามองว่า Bitcoin Spot เนี่ยก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นตัวของการที่ลด supply ได้ค่อนข้างไวนะครับนอกจากนี้เนี่ยอัปเดตสั้นๆนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin Dominance นะครับก็คือเราเอาตัวของ Market Cap เนี่ยไปเทียบกับเหรียญอื่นๆนะครับเช่น Altcoin เนี่ยปัจจุบันก็เบรก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็หมายความว่าปัจจุบันคนกำลังยังยังมีความให้ความสนใจกับเหรียญ Bitcoin เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับก็เลยทำให้ตัวของ Bitcoin Dominance เองเนี่ยก็มีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของ Digital Asset นะครับก็สรุปคือ Bitcoin ทำ all time high นะครับแล้วก็แนวโน้มนะครับของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ เองที่ออกมา สอง เดือนเต็มๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามองว่าทำให้ supply เนี่ยลดไวขึ้นกว่าที่คาดนะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้จากสถิตินะครับเดี๋ยวไปสไลด์ที่เป็น halving ได้เลยนะครับผม ก็ what's next นะครับก็คือเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีกิจกรรมนะครับหรือว่าอีเวนท์ที่เกิดขึ้นคือ Bitcoin halving ในช่วงประมาณวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนนะครับก็อันนี้ก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับก็คิดเป็นประมาณ สี่สิบสอง วันนะครับหลังจากนี้นะครับก็เขาดาวไปพร้อมกันนะครับว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า จริงๆจาก stat ก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าราคาของ Bitcoin นะครับหลังจากเกิดการ halving เนี่ยหลังจากหนึ่งปีนะครับจะมีการขึ้นไปทำ all time high นะครับแต่ว่าครั้งนี้อาจจะค่อนข้างแปลกแปลกแล้วว่าพิเศษกว่าครั้งอื่นๆนะครับเพราะว่าครั้งนี้เองเนี่ยราคาของ Bitcoin มีการทำ all time high ไปก่อนที่จะเกิดการ halving นะครับซึ่งทางนี้เองอย่างที่ผมได้เรียนไปถ้าถ้าให้ผมมองนะครับคือผมวิเคราะห์ว่าการที่ Bitcoin เนี่ยขึ้นมาในรอบนี้ที่ค่อนข้างเร็วกว่าที่คาดก็คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการไล่เก็บซื้อของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นั่นเองที่เกิดขึ้นมาก่อนที่จะเกิดการ halving แค่ประมาณ สองถึงสาม เดือน ซึ่งจุดนี้เรามองว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้ supply มันลดหายไปไวกว่าที่คาดมากๆก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาได้ไวนะครับก็ สำหรับครั้งที่สี่นี้นะครับ Bitcoin ก็น่าจะมีการปรับ reward ลงครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ สามจุดหนึ่งสองห้า Bitcoin ต่อบล็อกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งปีเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันพร้อมกันนะครับแต่ว่าทางนี้เองเนี่ยเราก็มองว่า Bitcoin ก็น่าจะค่อนข้าง price in ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่าทางนี้เองเรามองว่าการขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็อย่าง session ก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นนะครับก็ก็ค่อนข้างมองคล้ายกันนะครับว่า Bitcoin ปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าเราดูเนี่ยเราจะมองให้มันเป็นบวกก็ได้ครับหรือว่าเราจะมองให้ปัจจุบันเองเนี่ยมันอาจจะพักหรือว่า sideway อยู่บริเวณ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน อยู่อย่างนี้ก็ก็เป็นไปได้เช่นกันครับแต่ว่าทางนี้เองเนี่ยผมมองว่ารอบนี้เนี่ย Bitcoin อาจจะขึ้นมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin ราคา Bitcoin นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เองนะครับอาจจะเข้าไปแตะกลุ่มเหมืองนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ เอส พี Digiblock นะครับก็เป็นกองทุนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับมีสัดส่วนของหุ้นนะครับที่เป็น Bitcoin Miner สัดส่วนใหญ่นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับว่า Bitcoin Miner Movement เป็นยังไงสำหรับปัจจุบันนะครับคือต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับกลุ่มกลุ่มเหมืองเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มี correlation ที่ in line ไปกับ Bitcoin ค่อนข้างเยอะนะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในในในช่วงที่ผ่านมาเองอาจจะ perform ไม่ค่อยได้ดีมากเท่าไหร่สำหรับตัวของบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับพวกขุดเหมืองนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของ Marathon หรือว่า Riot นะครับซึ่งเขาเป็นพี่ใหญ่ในวงการ Bitcoin Miners หรือว่า Bitcoin Mining เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า year to date performance เองเนี่ยเขาค่อนข้าง lag ตัวของ Bitcoin ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ย year to date นะครับ Bitcoin เนี่ยบวกไปประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า หุ้นกลุ่มขุดเหมืองนะครับหรือว่า ดับ ที่เป็นกองทุนหลักของ เอ เอส พี Digiblock เนี่ยก็อาจจะ lag ไปนิดนึงนะครับจะเห็นว่า ดับ เนี่ยบวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็สอง week นะครับที่ผ่านมาเองนะครับ Bitcoin เนี่ยขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวของขุดเหมืองเนี่ยก็ยังติดลบอยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะ Riot ที่อาจจะลงมาค่อนข้างแรงซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเรามองว่า จริงๆเรามองว่าเป็นโอกาสนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นที่เป็นเกี่ยวกับการขุดเหมือง Bitcoin นะครับเพราะว่า รายได้หลักของเขาเนี่ยก็ยังคงมาจากการขาย Bitcoin นะครับกำไรของเขาก็ยังคงมาจากการขาย Bitcoin เพราะฉะนั้นเนี่ย Bitcoin ขึ้นมาเลเวลขนาดนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าที่เขาโดนกดดันระยะสั้นเนี่ยอาจจะอัปเดตให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงว่าการที่มันโดนปรับลงมาระยะสั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการ halving นะครับคือบริษัทขุดเหมืองเนี่ยเขาถ้าสมมติว่าเราเอาตรงๆเลยนะครับโดยที่สมมติฐานอื่นๆคงที่เนี่ยหมายความว่า Bitcoin ตัวของ Bitcoin Miner เนี่ยต้องเพิ่มกำลังการผลิตหนึ่งเท่านะครับเพื่อที่จะ cover รายได้ที่มันลดลงไปหลังจากการ halving ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะหมายความว่าบริษัทเหล่านี้ต้องลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับต้องกู้เพิ่มขึ้นต้องซื้อ ตัวของตัวการเขาเรียกว่า จี พี ยู ที่ใช้ในการขุดเพิ่มขึ้นลงทุนเพิ่มขึ้น invest เพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลนะครับซึ่งเราก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยขุดหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขุดเหมือง Bitcoin เนี่ยอาจจะ price in ณปัจจุบันอยู่นะครับกำลังจะ price in อยู่ซึ่งเรามองว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีนะครับในการเข้ามาลงทุนนะครับสำหรับตัวของเอ่อ Bitcoin Miner นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเอ่อเราจะให้เห็นตัว correlation นะครับระหว่าง Bitcoin นะครับจากสไลด์ที่ที่แสดงให้นักลงทุนเห็นหน้าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า กราฟซ้ายมือนะครับก็คือทิศทางการเคลื่อนไหวของราคานะครับก็คือตัวของ Bitcoin สีส้มนะครับแล้วก็ตัวของ ดับ ซึ่งเป็นกองทุนหลักของ เอ เอส พี Digiblock นะครับก็คือ สีขาวนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Marathon กับ Riot จะเห็นได้ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับรวมถึง correlation นะครับด้านขวามือเราจะเห็นได้ว่าตัวของ ดับ เองก็มี correlation ค่อนข้างสูงกับ Bitcoin นะประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มขุดเหมืองในประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็น correlation ที่เรามองว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงและปัจจุบันเนี่ยราคามันค่อนข้างแหลกตัวของ Bitcoin ไปค่อนข้างเยอะซึ่งเราเลยมองว่าจุดนี้เองก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับที่ที่ <coughs> ในการเข้าสะสมในหุ้นเกี่ยวข้องกับขุดเหมือง Bitcoin นะครับเพราะว่าการการขึ้นลงเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็สอดคล้องกันไปนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะการการขึ้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมานักลงทุนเนี่ยสามารถลองไปดูได้นะครับว่าหุ้นที่เป็นขุดเหมือง Bitcoin เวลาขึ้นเนี่ยถ้าเป็น up trend ที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยจะขึ้นได้สูงกว่า Bitcoin นะแต่ว่าเวลาลงก็อาจจะลงแรงซึ่งก็อาจจะตามมาด้วยความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะเยอะกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็ขออนุญาตมานำเสนอนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับตัวของ เอ เอส พี Digiblock นะครับว่าเป็นยังไงนะครับมีความน่าสนใจยังไงนะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตมานำเสนอ performance ในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนนะครับก็คือทั้งปีเนี่ยจะเห็นได้ว่า สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวของ เอ เอส พี Digiblock นะครับก็ค่อนข้าง outperform ตัวของ Bitcoin อย่างขีดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทั้งนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูภาพยาวเนี่ย correlation มันก็ยังวิ่งไปด้วยกันนะครับแต่ว่าตัวของ Digiblock เองอาจจะวิ่งได้ค่อนข้างแรงกว่าในปีที่แล้วนะครับ full year เนี่ยก็บวกประมาณ สองร้อย สองร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เอ เอส พี Digiblock นะครับเทียบกับ Bitcoin นะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยบวกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าค่อนข้าง outperform ค่อนข้างเยอะนะครับในปีที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่า outperform ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณห้าสิบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับปีที่แล้วนะครับสำหรับปีนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับปีนี้เนี่ย ผลตอบแทนในปีนี้ year to date performance นะครับก็จะเห็นได้ว่าอาจจะค่อนข้างแรงไปพอสมควรสำหรับตัวของ เอ เอส พี Digiblock นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year to date นะครับยังไม่รวมเมื่อคืนอาจจะปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วน Bitcoin นะครับก็ขึ้นประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างต่างค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามองว่าถ้าเป็นในเรื่องของ timing นะครับก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายจะมีตัวของ technical update ให้กับนักลงทุนฟังสั้นๆด้วยนะครับว่าทำไมเราเราถึงมองว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีสำหรับการสะสม เอ เอส พี Digiblock นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เทคนิคนะครับก็ขออนุญาตมานำเสนอตัวของ Key Summary นะครับว่า เอ เอส พี Digiblock นะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็หนึ่งเลยนะครับกองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนกองทุนหุ้นต่างประเทศนะครับไม่ได้เป็น feeder fund นะครับเพียงแต่ว่า ดับ นะครับเราจะมีสัดส่วนเยอะที่สุดนะครับประมาณไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในข้อมูลของเดือนที่แล้วนะครับก็มีสัดส่วนของ ดับ นะครับหรือว่า VanEck Digital Transformation นะครับเรียกสั้นๆว่า ดับ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นอกจากนี้ในกองทุนกองทุนของเรานะครับเรายังมีการลงทุนในหุ้นรายตัวด้วยนะครับเพื่อเพิ่มหรือลด beta ในการที่หุ้นเนี่ยเช่นสมมติว่ากลุ่ม Digital Asset เนี่ยมีการปรับลดลงเราก็อาจจะ reweight ในหุ้นที่ยกตัวอย่างเช่น Microsoft นะครับที่ถึงแม้เป็นหุ้น tech เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวของ volatility อาจจะต่ำกว่าหุ้นขุดเหมืองนะครับแต่ว่าเราก็มีการลงทุนในหุ้นขุดเหมืองโดยตรงด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเอ่อ holding อันดับสามของเราคือ Marathon เช่นกันนะครับก็คือเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของการขุดเหมือง Bitcoin นะครับแล้วก็อันดับสองก็คือตัวของ MicroStrategy นะครับที่ เป็นบริษัท holding company ใน Bitcoin นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมหลักๆก็สไตล์การลงทุนนะครับของ เอ เอส พี Digiblock เป็นยังไงให้กับนักลงทุนรู้จักนะครับว่า เอ เอส พี Digiblock เองเนี่ยก็อย่างที่ที่เรียนไปนะครับเมื่อถ้าเรา look through เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นในพอร์ตเนี่ยก็จะเป็นหุ้น miner ทั้งหมดเลย Bitcoin miner เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นตัวของ performance ที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็สำหรับเทคนิคนะครับสิ่งสิ่งที่เรามองเนี่ยเราก็มองว่ากราฟด้านซ้ายมือเนี่ยคือตัวของ ดับ นะครับซึ่ง ดับ เองเนี่ยก่อนหน้านี้เองนะครับก็ปีที่แล้วอย่างที่เรียนไปว่าเขา perform มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรามองนะครับ what's next เนี่ยคือเรามองยังไงต่อในอนาคตนะครับซึ่งถ้าเราดูกราฟฝั่งซ้ายมือเราจะเห็นได้ว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชุดก่อนหน้าครับจะมีการพักฐานแล้วก็สะสมมาในช่วง consolidation อันแรกนะครับก็จะเห็นว่ามีการเปิด gap ซึ่งเราก็มองว่าเป็นการ confirm breakaway gap นะครับเพราะว่ามีการเปิด gap ขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีการพักฐานแบบ uptrend channel นะครับหรือว่าเป็น sideway up อยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการลงมาปิด gap แต่อย่างใดเราเลยค่อนข้างมั่นใจว่า gap ที่ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็น gap ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างมีมีแรงส่งค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่ามันอยู่ในช่วงของการพักฐานที่สองนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยก็ค่อนข้าง confirm นะครับว่าน่าจะมีโอกาสรับอยู่นะครับสำหรับแนวเส้นประตรงที่ตีเอาไว้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสวยสำหรับตัวของ DApp นะครับในการเข้าสะสมส่วนด้านขวามือนะครับเราทำมาให้ดูว่าเป็น Index to ร้อยนะครับเมื่อว่าเราดูกองกอง DApp เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาคือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่เป็นซ้ายมือนะครับด้านด้านซ้ายมือเนี่ยหมายถึงว่ากราฟขวามือนะครับแต่ว่าจะเป็นช่วงช่วงซ้ายๆนะครับจะเห็นได้ว่าราคาที่อยู่ข้างบนเราเปรียบเทียบ Index เป็นหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยเต็มเนี่ยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเพิ่ง recover กลับมาแค่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับในขณะที่ถ้าสมมติว่าเป็น Bitcoin เนี่ยปัจจุบันมันขึ้นไปทำ all time high เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเทียบช่วงเวลาเดียวกันเราเลยมองว่าตัวของหุ้นในกลุ่มขุดเหมืองนะครับ Bitcoin Miner เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้าง laggard นะครับแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจในการเข้าสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Fundamental นะครับก็คือ Bitcoin มีการทำ all time high นะครับแล้วก็ Technical ที่เรามองว่าเป็นโซนสะสมที่ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับ เอ เอส พี Digiblock ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม
ครับ ก็พอดีมีทางบ้านถามมานะครับว่าบิตคอยน์ตอนนี้เข้าได้หรือยังแต่เท่าที่ฟังจาก
ครับ
เอ่อที่นำเสนอมาเนี่ยครับดูน่าสนใจก็คือคือบิตคอยน์เนี่ย All time high แต่ราคาหุ้นเหมืองนี่ยังตามไปไม่ค่อยเท่าไรเลยเพราะฉะนั้นจริงๆอาจจะเป็นโอกาสในการซื้อกองตัว เอส พี Digiblock เลยใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อเรามองเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในในช่วงที่ผ่านมาเองด้วย correlation นะครับก็คือยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราเลยมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือผมจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากให้กับนักลงทุนนะครับก็คือเราสามารถนำตัวของ DApp เนี่ยไปเทียบ plot กับ Bitcoin ได้นี่เป็นเทคนิคนะครับว่าคือสุดท้ายแล้วด้วย correlation ที่มันควรจะไปด้วยกันเนี่ยถ้าหากว่าเอ่อ Bitcoin ลงมาต่ำมากเกินไปหรือว่า under value DApp มากเกินไปก็หมายความว่า Bitcoin ก็น่าจะ under value ในช่วงนั้นซึ่งจุดนั้นเนี่ยเราอาจเล่น Bitcoin นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าปัจจุบันนะครับตัวของ หุ้นใน Bitcoin Miners เนี่ยมันลงมาต่ำมันค่อนข้าง underperform ตัวของ Bitcoin ค่อนข้างเยอะจุดนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เราสามารถเข้าเพื่อเก็งกำไรในในระยะสั้นหรือว่าระยะกลางได้สำหรับตัวของหุ้นในการกลุ่มขุดขุดเหมือง Bitcoin นะครับซึ่งเราสามารถดูไว้ทุก time frame เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเดือนถ้าถ้าถ้านักลงทุนคนไหนเป็นแบบสายซิ่งสายระยะสั้นเนี่ยอาจจะดูแค่ time frame หนึ่งมันก็พอลองมาเทียบดูว่าโอเค gap ที่มันต่างกันเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนหรือถ้าใครเนี่ยเป็นสายระยะยาวก็อาจจะดูมากขึ้นไปอีกเช่นหกเดือนหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นเทคนิคนึงที่ค่อนข้างดีสำหรับการเข้าลงทุนซึ่ง เอส พี Digiblock ก็มี exposure ใน Bitcoin Mining ค่อนข้างเยอะก็มองว่าเป็นโอกาสสะสมค่อนข้างดีณปัจจุบันครับ
อืม โอเคได้ชัดเจนนะครับยังไงขอบคุณคุณสุประสิทธิ์มากนะครับที่วันนี้มาอัปเดตกันนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ